สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เติ้ลตะวันจารุจินดา beauty blogger ตัวน้อยใช้แววว่าที่ซุปตาร์มาเลย รักในการแต่งตัวแฟชั่นและความสวยงามตั้งแต่เด็กเลยค่ะสำหรับน้องมียา ลูกสาวสุดที่รักของคู่สามีภรรยาซุปตาร์เติ้ลตะวันจารุจินดา กับกระแตเสาวคนธ์โดยเฉพาะอย่างกับคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาแชร์ลงบนอินสตาแกรมแอดกระแตของคุณแม่คนเก่ง ซึ่งเจ้าตัวก็ถ่ายไว้ตอนที่น้องมียากำลังโชว์ทักษะ beauty blogger ด้วยการหยิบเอาชุดเครื่องสำอางสำหรับเด็กขึ้นมาแต่ง แต่งสีสันบนใบหน้า เพื่อเตรียมตัวไปส่งคุณพ่อเติ้ลตะวันหลังจากที่ต้องหยุดอยู่บ้านเพราะสถานการณ์โควิดนอกจากนั้นแล้วกระแตเสาวคนธ์ก็ยังได้เขียนแคปชั่นบรรยายโมเมนต์ดังกล่าว พร้อมกับแนบภาพถ่าย complete look สุดปังของลูกสาว ให้แฟนๆได้ส่องกันแบบเต็มๆตาอีกด้วยเพิ่งได้ออกจากบ้านน่าจัดเต็มไปส่งคุณพ่อกองถ่ายซะหน่อย กว่าจะได้แต่งสวัสดีค่ะไม่รู้กี่รอบ เป็นบล็อกเกอร์อะเนาะ มีความตาฟ้าและความสร้อยมุกของนาง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับทั้งคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมทักษะความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกล้าแสดงออกของน้องมิยากันอย่างล้นหลาม แถมยังบอกอีกด้วยค่ะว่าวิธีการเลือกใช้สีและการ mix look ของหนูน้อยนั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ